สวัสดีครับ พบกับผมครับกับช่อง Enjoy สี่สิบเก้า ครับ การท่องเที่ยวครั้งนี้ครับ ผมจะเดินทางไปทั้งหมด หก วัน ห้า คืนครับ ขึ้นภาคเหนือครับ ขึ้นมุ่งสู่เชียงใหม่ครับ เราจะทำ episode Enjoy Camping ครับ จากกรุงเทพสู่เชียงใหม่ครับ หก วัน ห้า คืนครับ ไปที่ไหนกันบ้างแล้วเดี๋ยวคอยติดตามชมกันแต่ละ episode นะครับ ว่าจะมีทั้งหมดกี่ episode นะครับ แล้วไปติดตามกันนะครับ ว่าจะไปที่ไหนเป็นที่แรกนะครับ แล้วไปเจอกันครับ
คุณมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ จุดแรกของ อี พี ที่หนึ่งนะครับ เราตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามหลวงพ่อกวยนะครับ ก็มากราบไหว้ขอพรเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ เราใช้เวลาจากบ้านออกจากกรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงครึ่งก็มาถึงวัดหลวงพ่อกวยครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรหลวงพ่อกวยกันครับ ครับตอนนี้ก็กำลังเดินไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่ด้านหน้านี้เลยครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อืมอยู่ตรงโบสถ์ ครับผมสำหรับวัดหลวงพ่อกวยนะครับ วันนี้ที่เรามากันนะครับ ก็ดูแล้ว เป็นวัดที่เรียบง่ายครับ สิ่งปลูกสร้างก็ไม่เยอะนะครับ ทั้งๆที่มีผู้คนเข้ามากราบไหว้กัน มากหน้าหลายตาครับ ครับผม อันนี้คือวิหาร สรีระของหลวงพ่อกวยนะครับสำหรับที่วัดหลวงพ่อกวย ผมก็ได้เดินทางมากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางขึ้นเหนือนะครับ สำหรับคลิป Enjoy Camp นะครับทริปแรกที่แรกที่เราแวะก็คือวัดหลวงพ่อกวยนะครับ ถึงที่พักแล้วครับ ขับรถมาตั้งแต่เช้าแวะนู่นแวะนี่ เรามาถึงบ้านมุงแคมป์นะครับ เวลาห้าโมงสิบนาที ก็ถ้า ขับไปแวะไปมันก็ไม่เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดต่อที่พักกันก่อน ลานกลางเต็นท์ วันนี้อากาศณที่ตรงนี้ครับ บ้านมุงแคมป์ไม่ค่อยเย็นนะ เดี๋ยวไปติดต่อลานกลางเต็นท์ก่อนครับ เมื่อกี้ติดต่อที่พักแล้วครับ ลานกลางเต็นท์คนละร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวเราจะไปหาดูก่อนว่าเราจะกางกันตรงไหนดี บรรยากาศเป็นไงบ้าง
บรรยากาศดี
แต่ไม่แน่ใจว่าจะหนาวเปล่านะ
แต่เขาบอกว่าเย็นๆอยู่นะตอนเนี้ย
อันนี้คือวิว เขาหินปูนล้อมรอบแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านพัก
อันอันนี้หินปูนล้อมรอบ
อันนั้นนั้นหินปูนอยู่ในป่า อ๋อ ตรงนี้ก็จะไกลๆหน่อย
เขาจะมีบ้านพักด้วย
อ๋อ มีบ้านพักด้วย จะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือน เขาบังพระอาทิตย์ อ๋อ คือทางนู้นเอารถมาลงตรงนี้ มันก็ไกลแล้วลานมันก็ ไม่ได้อะไรนะ
อันนี้ก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราเดินชมดูก่อนว่าจะกางกันตรงไหนดี มีที่เป็นเอเคอร์ครับ นะครับ เราได้ที่แล้ว ตรงนี้ เหมาลานตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มีจุดปลั๊กด้วย ห้องน้ำก็อยู่ตรงนู้นครับ ไม่ไกล ไป เดี๋ยวเราไปเดิน ชมวิวไปดูค้างคาวก่อน เดี๋ยวกลับมากางเต็นท์ครับ ค้างคาวผมว่าน่าจะออกประมาณเนี้ย ห้าโมง
ออกหรือเข้า
นี่ค้างคาวก็ต้องออกดิ ออกไปหากินกลางคืน
เอาเหรอ
ใช่ มันจะเข้ามาทำไมล่ะ แค่ที่ซุกหัวนอน คืนนี้เรานอนกันตรงนี้นะครับ นี่วิวภูเขาโอ้โห มืดเลยครับ ย้อนแสง เดี๋ยวเจอกันที่ จุดชมค้างคาวครับ ก็ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดดูค้างคาวกันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะบินออกมาประมาณกี่โมงนะครับ จะมีคนมานั่งรอดูกันอยู่เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นโฮมสเตย์ด้วย ตอนนี้จะหกโมงแล้ว ยังไม่ได้กางเต็นท์เลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีภาพกางเต็นท์ให้ชมหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีตอนกางก็เดี๋ยวถ่ายตอนเก็บเต็นท์ให้ดู ตรงนี้เป็นจุดชมค้างคาวนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเป็นเนี่ยเป็นถ้ำเป็นเขาค้าง เขาหินปูนนะครับ ค้างคาวน่าจะบินออกมาจากตรงนี้ เดี๋ยวจะรอเก็บภาพให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะหกโมงแล้วครับ ยังไม่ออกมาเลยนะครับ นี่ตอนนี้เรายืนอยู่ หลังเขาหินปูนที่คาดว่าจะมีค้างคาวบินออกมานะครับ เรามายืนรอกันเรามาดูว่าจะออกสักกี่โมง เขาบอกว่าไม่น่าเกินหกโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มออกมาแล้วครับเพื่อนๆ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านี่ครับนี่ครับ นี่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 เริ่มลงมาเป็นสายแล้วครับ ช่วยถ่ายคลิป
กำลังค่ะเห็นอยู่
ออกมาแล้ว บินออกมาจากภูเขาลูกนี้นี่บินออกมาแล้วนี่นี่นี่ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยนี่ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ก็หกโมงพอดี ค้างคาวเริ่มทำงานหกโมงพอดีนะครับ นี่
เห็นไหมไม่เห็นนะมันเล็กเกิน
ถ้ามันเยอะๆมันจะเห็นไง เห็นกันไหมครับเพื่อนๆนี่
อยากไปเป็นสาย
อืมเป็นสายเลยโอ้โหเยอะมาก นี่ไปนี่ละอันนี้แล้วนี่นี่ นะครับออกมาจาก ตรงนู้นนู่นนู่นนะออกมาจากตรงนู้นนู่นนะ นี่นี่แต่รู้สึกยังเป็นค้างคาวตัวเล็กๆนะไม่ใช่ค้างคาวแม่ไก่อะไรนะนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หกโมงพอดีเลย
ค้างคาวออกมายืนเคารพธงชาติ
เห็นกันไหมครับนี่เห็นกันไหมนี่นี่ หกโมงพอดีนะครับ โชคดีที่ได้มาเห็นพอดี ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับ ที่ให้มนุษย์อย่างเราได้มาได้ชม
ตัวเล็กๆมากเลยอ่ะ
ใช่มันจะเห็นเราจะเห็นตัวเล็กๆมากเลยนะ
แต่ตัวมันเขาก็เล็กนะ
ถ่ายเป็นคลิปเยอะๆส่งคลิปสั้นๆไปให้พวกมันดู เฮ้ยมีนกมาคอยโฉบกินด้วยนี่นี่นี่ที่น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 ี่ โอ้ยังออกมาไม่หมดเลยครับนี่ เยอะมากเยอะมาก นี่ครับ unseen ของจังหวัดพิษณุโลกก็คงไม่ unseen เนาะ ท่านใดผ่านไปผ่านมาที่ เนินมะปรางครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งที่ น่ามามากนี่เยอะครับนี่เสียงบิน ไปนู้นแล้ว
มันก็ต้อง unseen ดิธรรมชาติ
หมดแล้ว อ้าวบินกลับมาแล้ว แต่จากเขานี่ไม่เห็นออกมาแล้วครับหมดละเหมือนจะหมดละ ก็ออกไปหากินกันละแยกย้ายกันไปทำมาหากิน น่าจะได้เห็นกันนะครับ เต็มเลยครับยังอีกเยอะตอนแรกนึกว่าหมดแล้ว โอ้ตัวกระติกกระติด ไฟบัง Morning ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ อ่า เช้าวันที่สองของ อี พี Enjoy Camping นะครับ วันนี้เราตื่นมาประมาณหกโมงก็ นั่งเล่นอยู่ในเต็นท์ครับ อากาศเย็นครับเมื่อคืนครับ อันนี้เมื่อสักครู่เป็นภาพมุม สามร้อยหกสิบ องศาครับ ที่พักที่บ้านมุงแคมป์นะครับ ครับเราตื่นมาก็บรรยากาศดีครับ ค่อนข้างเย็นครับ นี่โดยเขาหินปูนล้อมรอบนะครับ ด้านนี้จะมืดหน่อยเพราะว่าพระอาทิตย์ ยังไม่สาดส่องมา อันนี้เป็นแคมป์เราครับ ครับสำหรับเช้านี้อาหารเช้าของเราก็คือ เมนูไข่กระทะร้อยล้านนะครับ เมนูนี้ทำกินง่ายครับ ไข่กระทะแล้วก็กาแฟมักกะพอตนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงทริปนิดหน่อยนะครับ เนื่องจาก อ่า เราตอนแรกตั้งใจจะไปดูดอกพญาเสือโคร่งนะครับ แต่เราเช็คแล้วว่า แต่ละที่มันยังไม่ค่อยบานนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่แทนนะครับ เดี๋ยวก็คอยติดตามชมกันนะครับว่า อี พี ต่อไปของ Enjoy Camping นะครับ เราจะไปแคมปิ้งที่ไหน เราจะไปเที่ยวที่ไหนในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ แต่ก็จะมีที่จะไปดูดอกพญาเสือโคร่งที่อยู่ที่หนึ่งนะครับ ที่คิดไว้เดี๋ยวดูก่อนว่าดอกจะออกหรือเปล่ายังไง เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้เช้านี้ก็ดูบรรยากาศบ้านมุงแคมป์ไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นทางเดิน ที่เขาทำไว้แล้วก็มีดอกไม้นะครับ ที่บ้านมุงแคมป์ วันนี้ที่บ้านมุงแคมป์มีคนมาพักอยู่ประมาณ น่าจะเกือบ เกือบยี่สิบคนนะครับ กัน ข้าวเช้า ไข่กระทะร้อนๆ อืม เอาอะไรมาแลกก็รีบเลยครับ เดี๋ยวขอตัวไป ทานเบรคฟาสต์กันนะครับ สุดยอดครับ อร่อยครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ ใครไปแคมปิ้ง ไข่ไส้กรอก ซอสหน่อยนะครับ แจ่มเลย ตามด้วยกาแฟมักกะพอต เข้ม สะกิดใจ สำหรับที่นี่ที่บ้านมุงแคมป์ครับ ก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะครับ ก็มี เช่น พิชิตยอดเขาบ้านตะหมื่นนะครับ ก็ ปีนเขา ขึ้นไปนอนบนยอดเขานะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับสายลุยนะครับ ผมก็คิดอยู่ว่าสักครั้งหนึ่งอาจจะไปปีนเขาพิชิตยอดเขาบ้างนะครับ ดูจากภาพก็น่าสนใจแล้วขึ้นไปนอนบนนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีเมื่อวานก็ได้ดูค้างคาวที่ บินออกจากถ้ำครับ เป็นหมื่นๆตัวนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามครับ อันนี้เป็น ดอกไม้ที่บ้านมุงแคมป์นะครับ ด้านนู้นเป็นวิวไร่ข้าวโพดนะครับ แถวนี้ก็จะมีรีสอร์ทหลายรีสอร์ทครับ ครับผมสำหรับเช้านี้ที่บ้านมุงแคมป์ครับ เราก็จะขอจบคลิป อี พี หนึ่ง ใน episode Enjoy Camping ไว้ที่ บ้านมุงแคมป์นะครับ เดี๋ยว อี พี ที่สอง เราจะไปเจอกันที่ไหน เดี๋ยวคอยติดตามชม อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัด พิษณุโลกครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวบ้านมุงแคมป์นะครับ มีที่ให้เที่ยวทั้งชมค้างคาว ปีนหน้าผาและ แคมปิ้งนะครับ บรรยากาศค่อนข้างโอเคครับ ที่นี่ครับ ดูวิวครับ มุมแคมป์นะครับ และยังมีที่พักอีกหลายที่ที่ให้มาพักผ่อนนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกับ อี พี ที่สอง ใน episode Enjoy Camping นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมถ้าชอบ ยังไงช่วยฝากแชร์ ฝากไลค์ให้เพื่อนๆได้ทราบว่าที่เราไปเที่ยวกันมีอะไรบ้างแล้วมาติดตามกันใน อี พี ต่อไป อี พี นี้ขอขอบคุณมากครับ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับ Enjoy Camping ครับ ขอบคุณมากครับ